เทคนิคดีๆในวันนี้เป็นการสมัครสินเชื่อเงินก้อนแล้วก็สินเชื่อหมุนเวียนแบบง่ายมากๆ แบบที่คุณเข้าใจได้ง่ายเพราะว่าสามารถสมัครออนไลน์ สามารถรู้ผลได้เร็วแล้วก็รายได้คุณเองไม่ต้องมากนัก เอกสารที่ใช้ก็ไม่ได้เยอะอะไร ฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณแนบเป็น statement อย่างเดียว อันนี้ถือว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก สินเชื่อกสิกร หนึ่ง นาที กับสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้อย่าง Xpress Loan ซึ่งเป็นสินเชื่อยอดฮิตแบบกระแสนิยมมากๆ เพราะว่าอะไรมันง่าย สมัครผ่านแอป k plus ได้อยู่แล้ว ใครที่เคยสมัครไปแล้วได้สินเชื่อตัวนี้ไปแล้ว บางคนเนี่ยนะ สมัครได้แล้วได้อีก สองสาม รอบก็มี แต่บางคนสมัครยังไงก็ไม่ผ่านทุกทีเนี่ยก็มีอยู่ด้วย ฉะนั้นมาเข้าใจก่อนเลยว่า สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อเงินก้อน พอเขาจะอนุมัติปั๊บเนี่ย เงินก้อนก็จะโอนเข้าบัญชีของคุณทันที ซึ่งหลักๆก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยของคุณเท่านั้นนั่นแหละ ในการสมัครขอสินเชื่อ อันนี้ก็สำคัญนะ อันดับแรกเนี่ย คุณจะต้องอัปเดตแอป k plus ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อน อันดับที่สอง สมัครสินเชื่อในช่วงเวลานี้ แปดโมงไปจนถึง สิบเก้านาฬิกา การอนุมัติเนี่ยเร็วมากๆนะ ภายใน สิบห้า นาที แต่เร็วที่สุดก็มี หนึ่ง นาทีก็มีมาแล้ว บอกก่อนเลยว่าเขาจะใช้ระบบ เอ ไอ มาพิจารณาสินเชื่อให้คุณ ฉะนั้นแล้วจุดนี้แล้วแหละ ที่ทำให้คุณสามารถรู้ผลได้เร็ว เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกอาชีพด้วย พนักงานประจำ อันนี้คุณสามารถกู้ได้อยู่แล้ว เจ้าของกิจการไม่ว่าจะจดทะเบียนหรือว่าไม่จดทะเบียนการค้าก็ได้ แต่จะต้องเดินบัญชีธนาคารของคุณอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงอาชีพอิสระต่างๆมาได้หมด ซึ่งจะบอกว่ามีหลายคนเลยนะที่ไม่ต้องใช้เอกสารก็ได้ เพราะว่าคุณเดินบัญชีกสิกรไทยของคุณบ่อยอยู่แล้ว หรือว่าคุณเนี่ยมีรายได้ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย และอย่างหนึ่งหลายคนที่ไม่มีบัญชีกสิกร หรือมีรายได้ผ่านบัญชีอื่นเนี่ย อันนี้คุณก็ยังมีโอกาสนะ เทียบเท่ากับทุกคนได้เลย เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะถูกเรียกเอกสาร เรียกดูเอกสารอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นเอง และสาเหตุหลักๆเลยที่หลายคนถูกปฏิเสธสินเชื่อไปเนี่ย มีอยู่สามหัวข้อหลักๆ นั่นก็คือหนึ่ง มีการเรียกเอกสารเพิ่มเติม แล้วคุณไม่รู้ว่าเขาเรียกดูเอกสารเพิ่มเติม สอง คุณอาจจะรู้แล้วล่ะว่าเขาเรียกเอกสารเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะแนบเอกสารยังไง คือทำไม่ถูกทำไม่เป็น และสาม ไม่รู้เลยว่าอาชีพของตัวเองเนี่ย จะต้องหาเอกสารอะไรเพิ่มใส่เข้าไปบ้าง พอคุณทำไม่ได้ในตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย ระบบก็จะปฏิเสธสินเชื่อของคุณโดยอัตโนมัตินั่นเอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถูกเรียกดูเอกสารเพิ่มเติม คุณจะต้องเพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง อันนี้เดี๋ยวจะแยกเป็นหมวดหมู่ของอาชีพเลยแล้วกัน ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะ คุณได้เป็นสลิปเงินเดือน แต่ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนก็ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน บวกไปกับ statement หกเดือนล่าสุด ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการล่ะ อาจจะต้องใช้บัตรประชาชนก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นเอกสารรายได้ซึ่งเป็น statement หกเดือน หรือเป็น e-statement เพิ่มเข้าไปได้ และถ้าใครที่จดทะเบียนจริงๆนะ คุณก็ยื่นเป็นสำเนาพมสามสิบยื่นเข้าไปหกเดือน อันนี้ก็ทำได้ และสุดท้ายอาชีพอิสระ อันนี้คุณอาจจะเพิ่มในเรื่องของบัตรประชาชนและก็เอกสารรายได้ ซึ่งเอกสารรายได้ในที่นี้เนี่ย อยากให้คุณใช้เป็นใบทวิห้าสิบล่าสุด จะเป็นแบบรายปีก็ได้นะ หรือว่าเป็นแบบรายเดือนก็ใช้สักหกเดือนเข้าไป หวังว่าคุณเนี่ยก็พอจะนึกขึ้นได้แล้วล่ะว่าคุณมีเอกสารอะไร จะแนบอะไรแล้วก็อาชีพของคุณเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างกันแล้ว